กว่าจะเสร็จ มาเป็นลัง ดังที่เห็น เช้าจดเย็นบินไปกลับนับร้อยเที่ยว อีกเส้นหญ้ามาร้อยลัด มัดเป็นเกลียว เผลอแป๊บเดียวเป็นลังดังต้องการ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโต๊ะนะครับผม หลวงพ่อโต๊ะ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับผม อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานี้นะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับที่ได้หล่อหลวงพ่อโต๊ะเป็นวาระ ครั้งนี้ พร้อมกับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน พร้อมกับพิธีทำบุญบุรพาจารย์ด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ เมื่อวันที่ห้าเดือนมีนาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี้นะครับผม พระครูภาวนาโชติคุณเจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงโตทองได้จัดกิจกรรมงานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโต๊ะนะครับองค์ใหญ่ เพื่อประดิษฐานหรือ ประจำวัด ถ้ำสิงโตทองแห่งนี้ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับที่ได้หล่อหลวงพ่อโต๊ะเป็นวาระอีกวาระหนึ่ง ชมร่วมกันครับ ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆที่ได้เป็นประธานพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโต๊ะครั้งนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ออกมาประจำตำแหน่งเพื่อจะทำพิธีเททองหล่อพระ เพื่อหย่อนแผ่นทองหรือทองคำแท้ลงไปในกระบวยเงินกระบวยบุญฝ่ายช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมมาแล้วครับ พิธีการเริ่มแล้วนะครับผม ฝ่ายหลวงพ่อก็ได้หย่อนแผ่นทองหรือ แผ่นดวงลงไปในกระบวยบุญกระบวยทอง ได้หล่อพระหลวงพ่อโต๊ะ ครั้งนี้ด้วยนะครับผมฝ่ายประธานเจ้าภาพพร้อมทุกอย่างพร้อมครับชมร่วมกันครับผมขณะนี้ได้เวลาเททองหล่อพระหลวงพ่อโต๊ะแล้วนะครับผมชยันโตออกมาในใจหรือชยันโตเปล่งเสียงออกมาก็ได้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านก็จะได้บุญได้กุศล ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทุกอย่าง ก็จะราบรื่นกิจการงานธุรกิจหรือหน้าที่การงานก็จะก้าวหน้าเสริมยศเสริมลาภจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พระครูภาวนาโชติคุณเจ้าอาวาสวัดมากระซิบบอกว่า หลวงพ่อบอก ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา วัด ถ้ำสิงโตทองแห่งนี้ อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี พิธีเททองหล่อพระครั้งนี้หลวงพ่อขอขอบคุณขอบอกขอบใจญาติโยมสาธุชนเจ้าภาพฝ่ายต่างๆ หรือคณะกรรมการวัดที่ร่วมกันจัดงาน เพื่อหล่อหลวงพ่อโต๊ะองค์ใหญ่ ให้แล้วเสร็จ หลวงพ่อมากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านเสมอเสมอที่ได้ ร่วมบุญร่วมกุศล ได้เททองหล่อพระหลวงพ่อโต๊ะครั้งนี้เพื่อประดิษฐาน ที่วัดถ้ำสิงโตทองแห่งนี้ด้วยนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับหลวงพ่อมาบอกอีกว่า ท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล เป็นพระปิดตานะครับผม เพื่อจะแจกให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านเป็นของพุทธคุณธรรมคุณ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสริมให้เสมอเสมอนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับขณะนี้ฝ่ายช่างก็ได้เทน้ำทองที่หลอมเหลวลงแม่พิมพ์แล้วนะครับผม ฝ่ายพระนุเถรานุเถระที่นั่งอาสนะก็จะยันโต พร้อมๆกันกับทางญาติสายบุญที่อยู่หน้าประรำพิธีการเททองหล่อหลวงพ่อโต๊ะครั้งนี้ด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ชมร่วมกันนะครับผมจะยันโตออกมาเป็นเสียงหรือในใจก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นพุทธคุณธรรมคุณ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโต๊ะครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดี ฝ่ายช่างวางแผนแบบเป็นอย่างดีไม่มีการรั่วซึมอนุโมทนาสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อวัดเขาช่องนะครับผม สาธุสาธุที่ได้เป็นพิธีกร นำสวดหรือนำญาติโยมสาธุชนได้ ภาวนาเพ่งจิตเพ่งใจไปที่องค์พระหลวงพ่อโต๊ะนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผมขอล่ำลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมโชคดีตลอดปีตลอดไปล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ